รำลึก3ทศวรรษ ครบรอบ 30 ปีธุดงคสถานล้านนา ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมงานบุญพิธี ถวายมหาสังฆทาน แด่พระสังฆาธิการ 30 วัด และบุญพิธีมุทิตา พร้อมกับถวายทุนการศึกษาพระมหาปริยัติธรรม จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2559 ณ สภาธรรมกายธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053353174 08 3540 4595 โซเชียลเน็ตเวิร์กทาง Facebook ที่ธุดงคสถานล้านนาแฟนเพจ หรือทุกวันอาทิตย์ที่เสา N7 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย 30 ปี ธุดงคสถานล้านนา บุญยสถานแห่งการสั่งสมบุญสร้างบารมี